ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ທາງເພິ່ນກະໃສ່ລູກຕິ່ງເນາະ ລູກຕິ່ງກໍມາສອງຄັ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງລະມັດວ່າຊັ້ນຊະ. ຄັ້ງທີໜຶ່ງອ້າຍແກ້ວກໍໄປເອົາເອງ ຄັ້ງທີສອງເພິ່ນກໍມາສົ່ງເນາະ. ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນພໍດອກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ລູກຕິ່ງນະ ກໍຖືວ່າງາມຂຶ້ນບັດນີ້.
ໄດ້ເງິນນຳໂຊມັນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ງາມບໍ່ລະ?
ງາມ ໃສ່ລູກຕິ່ງແລ້ວງາມຂຶ້ນເນາະ. ຍັງບໍ່ພໍລະເນາະ.
ຍັງ
ຍັງຈັກມັດ?
ຍັງຫົກອັນ.
ຮະ?
ຍັງຫົກອັນ. ລູກຕິ່ງນະຍັງຫົກວ່າ.
ອໍ
ລູກຕິ່ງມັນໄດ້ເອົາໄດ້ແຫຼະ ຍັງທັນໄດ້ຫຼາຍ.
ມື້ນີ້ໜ້າຈະໃສ່ແລ້ວລູກຕິ່ງເນາະ ຊ່າງເນາະ.
ນີ້ຊິກິນເງິນນະ ຕົວນີ້ເຮົາມີແປ້ນແລ້ວ. ມັນແອວຍະສາດແຕ່ ຍາກແຕ່ກົບ ກົບແລ້ວ.
ຂາດຫົກອັນ.
ນີ້ນ້ອງໆໄດ້ ນີ້ນ້ອງໆໄດ້ ຢາກ ແລະຍັງຊອສເຕຍ
ໄມ້ກົງເນາະ.
ໄມ້ກົງແລ້ວຈະມາຢຽບລົງຈິກຕີນໜຶ່ງ.
ຈັກລູກເທົ່າໃດເພິ່ນຂາຍເນາະ. ລູກຕິ່ງເປັນເຮືອນໂບລານເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະໄໝກ່ອນເພິ່ນມັກໃສ່ໄປຊີ້ ແຕ່ສະໄໝນີ້ກໍຍັງມີຄືກັນ. ກຸນແຈກໍໃສ່ຮຽບຮ້ອຍ ໂຊແລັກ. ລັອກຮຽບຮ້ອຍ ແໜ້ນໜາຢ່າງແນ່ນອນ. ໃສ່ໄປຊີ້ມັນຈະດີກວ່ານະພີ່ນ້ອງ ຖ້າໃສ່ລູກບິດແລ້ວມັນຢາກເພເນາະ ມັນຢາກເພ. ໃສ່ໄປຊີ້ໂອເຄ ແບບເຮົາອອກນອກແລ້ວເຮົາກໍລັອກໄວ້. ຍັງແຕ່ໂຕນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໂຕທີ່ຄ້ຳມາກໍຈະບໍ່ໄດ້ແຖມມາໃຫ້ ດຽວຊິໄປນຳຕໍ່ອີກ. ປະຕູໄມ້ນີ້ຢາກໃຫ້ແຈບແບບ 100% ນີ້ຍາກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນມີການເດ້ງນະໄມ້ ບໍ່ຄືປະຕູພວກບານເລື່ອນ ຫຼືວ່າປະຕູມີນຽມນະ ອັນນີ້ມັນຈະເດ້ງ ເວລາຖືກນ້ຳບໍ່ ຖືກມັນກໍຊິເດ້ງ. ຈັກໜ້ອຍຊ່າງເພິ່ນກະຊິພັກທ່ຽງກິນກ້ອຍປາເນາະພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງຄລິບກ່ອນໆ ບ່າວພອນຊື້ປາມາໃຫ້ເພິ່ນກ້ອຍ. ອັນນີ້ຊິເປັນອຸປະກອນບ່ອນນອນຂອງບ່າວພອນເນາະ ກໍມີສາດ ໝອນ ຜ້າຫົ່ມ ຜ້າຫົ່ມນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບັນຍາກາດຂ້າງເຮືອນເພິ່ນ ຫຼືວ່າໜ້າເຮືອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າບັນຍາກາດດີຫຼາຍຊ່ວງນີ້.
ທາງງານພຸ້ນເລີຍ
ທາງອ້າຍແກ້ວກໍພາກັນກ້ອຍປາເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍປາສູ່ຊ່າງກິນ. ພໍດີຊ່າງໃສ່ລູກຕິ່ງແລ້ວກໍຊິໄດ້ກິນກ້ອຍປາເລີຍເນາະ. ເຊິ່ງບ່າວພອນວ່າຈະໄປຫາອັນນ່າ ລຸງສົມກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປນະພີ່ນ້ອງ ປະມານບ່າຍໆ ໄປຈັ່ງຊິໄປ.
ໄດ້ໄປຕັ້ງງານນະ ຕັ້ງງານ ວາງໃຫ້ເຈົ້າໂຕຈອກເດີ. ນ້ອງເດືອໃຕ້ວາງກັນດີບໍ່?
ໄມ້ຢາກກົງເນາະ.
ເອົາແນ່ເໝືອນເຈົ້າຊະເຈົ້າ ໃຈຊະ
ໄມ້ກົງ.
แต่จะได้เพียงนี่สูงนี่เราต้องตัดลง จะได้ต่ำมันก็บ่เสมอเขาตัดใหม่ บ่เสมอเขาตัด นี่มันได้งานใส่ซองรถ มันอยู่นี่ ใส่ตะปู 8 อันนี้ใส่นี่ป่ะ เราใส่กลางอันหนึ่งอีก ฮะ นี่มันก็มีแต่มากลางเลย แล้วจ้างนี่ป่ะ
นั่นก็อยู่นั่นแหละ นั่นก็อยู่นะ
นั่นมาจน พยายามมันอีกป่ะ
เขาเอิ้นบัวบ่
นั่นแหละ
<laughs>
เพียงนั้นเพียงนะ
บัวระเบียง บัวฮาวเนาะ
กูแกเนาะแต่กูแกจะละจะโล
ครับผม
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลงตารางก่อนบัดนี้ เดี๋ยวไปเพิ่งทางเอ้ยวันเพิ่น เฮ็ดลาบปลาก่อน เอาตัดภาพมาเถอะ เอ้ยวันเฮ็ดก้อยปลาสบายดีเอ้ย
สบายดี
ลาบบ่
โดย
ลาบผักมุ่นๆเนาะ
โดย
สุเจ้ากินดิบบ่
บ่
กินสุก
เฮ็ดลาบนี่แหละก็คั่วเอา เห็นว่าทั้งสางเพิ่นกินดิบจัก แล้วก็ไผบ่อยากกินก็คั่วเอา
สุรายปลาน้ำจืดเขาเจ้าบ่อยากให้กิน
แม่
เพราะว่าพยาธิหลายเด้
โดย
สารใหม่ๆในตับ ลาบมุ่นๆหั้นนะพี่น้องลาบแล้วไปคั่ว
แล้วก็คั่ว
ถ้าสิก้อยก็ น่าจะบ่พอกันกินเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าสิก้อยนั่นระดับต้อง น่าจะ3 หา 4โตพี่น้องเอ้ย ถ้าสิก้อยนั่นนะ
โดย
เพราะว่าลาบนี่ก็ น่าจะพอกันกินอยู่ดอก โอ้ตอนนี้ก็บักใหญ่หนึ่ง ส่วนเศษกระดูกก็ ต้มพวกหัวพวกหยัง
ต้ม
ก็พอดีทันเที่ยงพอดีนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา10โมงแล้ว พอดีเฮ็ดแล้วประมาณ12โมงหรือ11โมงกว่าๆ ได้บ่ไปหาหน่อไม้
ได้ ใช้อยู่ในคุมันมีเห็ดน้ำ
ไปหากับแม่น้องเตยเนาะ บ่มีกระดูกบ่หรือว่ามีอยู่
บ่มีแหละออกกระดูกอันนั้น กระดูกมันอยู่ในหม้อ
เดี๋ยวเราแบบกระดูกน้อยแบบคือปลาอื่นบ่ค่อยมีคล้ายๆกับปลานิลเนาะ
โดย
ลักษณะคือปลานิลเนาะ เอานะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดก่อน เดี๋ยวบัดตอนกินถ้าบ่พรมีโอกาสก็สิได้อัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะ เอาเนาะพี่น้องตัดภาพมาบัดนี้ก็ บ่ได้พา FC ไปเบิ่งเพิ่นกินลาบปลาซ้ำเนาะพอดีว่าบ่พรไปหาลุงสมไปเจรจาการซื้อที่ดินซื้อกระท่อมให้ลุงสมหั่นแหละนะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องกลับมาบัดนี้พัดสร้างเพิ่นได้กลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นเบิดเวียกเฮ็ดนะพี่น้องลูกติ่งก็มาสองมัดเองแล้วเพิ่นก็เลย หยุดบ่มีงานเนาะ ถ้ามีงานเนี่ยเพิ่นก็ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องบางมื้อเพิ่นก็เฮ็ด1วันเอ้ยครึ่งมื้อหั้นนะ บางมื้อก็เต็มวันนะ อุปกรณ์ก็ทยอยมาบ่ทัน คือตั้งแป้นกับเพิ่นว่าสิมาส่งมื้อนี้พัดเงียบเลย สงสัยเป็นค่าเวียกค่างานช่วงนี้ ใส่ลูกติ่งก็ถือว่างามขึ้นเนาะ เป็นแบบเฮือนโบราณโบฮาน งามขึ้นใส่ลูกติ่งแล้ว เป็นบ้านไม้เนาะพี่น้อง เพิ่นเมื่อแล้วทางสร้าง ว่าสิพา FC เบิ่งเพิ่นกินลาบปลาก็บ่ทันซ้ำ พอดีมาแต่หาลุงส้ม เนาะ เอานะพี่น้องพาเบิ่งทางเฮือนก่อนเล็กน้อย โอ้ย ขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้อง ใส่รองเท้าแล้วขึ้นบ่ได้ เนาะถุงเท้าขึ้นบ่ได้ ต้องใส่เกิบบ่เบิ่ง ใส่เกิบใครเนี่ย บ่ได้คือเก่า โอ้ทางวลาก็มาแล้ว สบายดี
สบายดีเด้อสบาย
วลาก็ฮอดประมาณ บ่าย 3เนาะ
โดยสบายดีแม่นละแม่นละ
<laughs> เมื่อบ้านวานนี่เนาะ
มาเมื่อมื้อเดียวกลับเลย เพราะว่าช่างเพิ่นอยากเบิกเงิน
โอ้ เพิ่นเบิกแล้วบ่ เพิ่นเบิกแล้ว
เบิกแล้วแหละ โดย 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 แม่นๆๆ
เพิ่นเบิกจักล้านเนาะ
เบิกไปอันทั้งเบิด 8 ล้านแล้ว แต่มื้อนี้เพิ่นเบิก 3 ล้าน ยังค้างไว้ 7 15 ล้านเด้ทั้งเบิดเนาะ
แม่นละ
แล้วก็มื้ออื่นนี่เพิ่นก็ขอหยุด
หยุดบ่มื้ออื่น
เพิ่นก็บ่ได้มา เพราะว่าแป้นยังบ่ทันมา
โอ้ บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ แป้นก็คือว่าเพิ่นจะมาส่งมื้อนี้ก็เงียบเลยเนาะ
เนี่ย มื้ออื่นก็น่าจะเป็นตอนค่ำบ่หรือตอนหยังนะ มันก็สิบ่ทัน แต่ว่าทางลูกติ่งก็ยังบ่ เพิ่นก็ยังเสียนบ่ทันอยู่
ยังเฮ็ดบ่ทันเนาะ
แม่นๆๆ
โอ้ เอ้า เดี๋ยวพาขึ้นทางเทิงก่อนพี่น้อง ถอดถุงเท้าก่อนจะขึ้น เพราะว่ามันลื่นนะ ถ้าถอดถุงเท้าแล้วขึ้นง่าย เพราะว่าเท้ามันมีเหื่อแล้วมันก็จะเหนียวๆ กับไม้แป้น โอ้ มันนี่แป้นเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ลงบางส่วนเลยได้ เคลียร์ลงหลายอันอยู่ พวกไม้เศษไม้ ก็ถือว่าวิดหัวอยู่เนาะ เพิ่นก็เคลียร์ลงแล้วเนาะ แป้นบัดนี้ เทื่อหน้าให้เพิ่นปลดเกิบขึ้นมาเนาะพี่น้อง จั่งบ่มีขี้ดิน เวลาแล้วจั่งทำความสะอาดง่าย อันนี้เพิ่นถือเกิบขึ้นมานี่อยู่ ทางแดงนี่ขึ้นมานี่เปื้อนเบิด ทำความสะอาดจั่งบ่ยุ่งยากเนาะ สองห้องนะพี่น้อง
ลง ลง ดึงขยะออกมายังลง
ถือว่าห้องหนึ่งนอนได้ประมาณสามคน ถ้าว่าจะขว้างหาก็นอนได้สอง สามนี่ก็โอเคอยู่ ถ้าสิแบบว่านอนอีหลีก็ได้สี่คนนะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จริงสองคนกำลังดีหรือสาม หน้าต่างชมวิว เอ้ย บ่แม่นนะพี่น้อง อันนี้ทางด้านข้าง ทางด้านข้างตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นก็ปิดตัวนี้เนาะ พี่หน้าต่างแท้นะพี่น้อง ชมวิวทางด้านหลัง ບັນຍາກາດຂຽວຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຕ ມີປ່າໄມ້ອ້ອມລອບຂ້າງໆ.
ໃສ່ແກງແລ້ວ ໃສ່ແກງກັນ
ດຽວລົດ
ເອົາ ໃສ່ໃກ້ກັນ. ເຂົາລໍນະ.
ນ້ຳແຂງແດງຈານ.
ອ່ະ. ເຈັບ.
ໄປໃສນະ?
ໄປກິນຊຸມ.
ຮະ?
ໄປກິນຊຸມ.
ໄປຊື້ຂອງກິນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຊິຊື້ຫຍັງມາກິນ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ความฮักกินบ่ได้คือเขากับว่าคนเจ็บที่ อายจะไปคิดเสียได้กับผู้ชายพันนี้ มันดังเก่าบ่ได้
เอาแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตคือเก่าอัปเดตบ้านอ้ายแก้วเนาะทั้งสร้างมื้ออื่นเพิ่นหยุดเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มีงานเฮ็ดเลยเด้เพราะว่าลูกติ่งก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วแล้วก็ไม้แป้นฟ้าก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นก็จะหยุด1วันเนาะพี่น้องโอ้เนาะก็น่าเสียดายเวลาเนาะถ้าเพิ่นบ่หยุดก็น่าจะ สำเร็จไประดับหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็จักแล้วไวๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าแล้วไวๆแล้วเพิ่นก็จะดำเนินการต่อกับน้องเบยตามที่ได้ยินมาเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่น ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะให้ช่องใดเป็นผู้ดำเนินการนะพี่น้องภายในทีมงานของชุมเฮาบ่หรือว่าทีมงานอื่นเนาะก็รอติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วครับพี่น้องสบายดีและสวัสดี
ไปบ่พรไปหาเพิ่น
สวัสดีน้องเบย
สบายดี
พากันไปใช่นี่เนาะ
สิไปตัดพืช
ตัดพื้น
เนาะ
ได้ละเข็นใหม่ ตัดใกล้ๆนั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าบ่ไกล พื้นก็ถือว่าบ่ไกลปานใด
หาเบิ่งจังนี้